สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์จะใกล้โลก มองให้เห็นชัดเจนทั้งคืน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาดูกันเลยครับ ดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของดาวเคราะห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในเดือนสิงหาคมจะมีปรากฏการณ์อะไรเอ่ย นั่นก็คือปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์โคจรตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ เห็นได้ตลอดทั้งคืนนะ หรือว่าดาวพฤหัสบดีใกล้โลกแล้วก็ดาวเสาร์ใกล้โลกนั่นเอง อันนี้จากเว็บไซต์ของสมาคมดาราศาสตร์นะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวปรากฏการณ์นี้สั้นๆ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกรายดวงแต่ละดวงอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในแผนที่แผนภูมิตรงนี้เราก็ดูได้ง่ายๆว่าตรงตรงนี้เนี่ย เอ่อมันมีมุมห่างจากดวงอาทิตย์หนึ่งร้อยแปดสิบองศาของเส้นสีเขียวแล้วก็เส้นสีชมพูนะ เรื่องของดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงต้นเดือนแล้วพฤหัสบดีจะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับ เอาล่ะ เราไปดูกันดีกว่า ทีนี้ในเว็บเว็บนี้จริงๆก็มีข้อมูลของดาวเคราะห์ดวงอื่นก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะสำหรับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเอ่อปีนี้ เอ่อเขาเพิ่งมานัดเจอกับดาวเสาร์กันตอนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำได้ไหมครับ แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีก็เดินนำหน้าไปแถวๆกลุ่มดาวเอ่อคนแบกหม้อน้ำ แล้วก็กำลังถอยกลับมาอยู่ในกลุ่มดาวแพะทะเลนะครับ สังเกตเห็นได้ตลอดทั้งคืน ซึ่ง เอ่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะผ่านตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะ แล้วก็ใกล้โลกที่สุดในรอบปี ที่อันดับความสว่าง ลบสองจุดเก้า วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยี่สิบ สิงหาคมเนี่ยก็เป็นวันศุกร์นะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ลบสองจุดเก้า นะครับ สว่างใช้ได้เลย แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็จะอยู่ในแถบกลุ่มดาวแพะทะเลนะ ในช่วง ช่วงตรงนี้ แล้วก็ ก็เดี๋ยวก็จะเดินหน้าไปต่อไปในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะครับ เอาละทีนี้ดาวพฤหัสบดีก็มีวัตถุท้องฟ้ามีอะไรให้ดู มีแถบเมฆอะไรต่างๆให้ดูนะดังรูป ก็จะขออธิบายรูปนี้ให้ให้ฟังก่อนนะ ก็คือรูปนี้จะเป็นรูปดาวพฤหัสบดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีแถบเข็มขัดหรือว่าเอ่อ equatorial belt เนาะ ก็คือแถบที่มันเป็นสีสีน้ำตาลตรงกลางรูปนะครับ North Equatorial Belt แล้วก็ South นะ แล้วก็จะมีแถบที่เป็นแถบคาดคาดขึ้นไปอีก และนอกเหนือไปกว่านั้นก็จะมี the Great Red Spot นะครับ ซึ่งก็คือไอ้ตรงกลมๆตรงนี้นะ Great Red Spot เนี่ยก็คือเป็นจุดแดงใหญ่นะ พายุบนดาวพฤหัสบดี ซึ่งอยู่ฝั่งด้านทางด้านทิศใต้ของดาวนั่นเองนะครับ เอาละ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะไปดูที่ดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์อันดับความสว่างบวก ศูนย์จุดสอง นะ ในวันที่ สอง สิงหาคมวันจันทร์นะครับ อ่า ซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวแพะทะเลนะ หรือว่า Capricornus ตลอดทั้งเดือนนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์ก็ยังอยู่เฉียดเฉียดใกล้ๆกับดาวพฤหัสบดี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเดือนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเสาร์นะ สามดวงนี้จะมาเรียงกันเอ่อในกลุ่มดาวใกล้ๆกันนะ พอให้สังเกตเห็นได้ในช่วงหัวค่ำนะ อย่าลืมรอชมกันอีกทีนึงแล้วกัน จริงๆก็มีดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนให้สังเกตเหมือนกันนะ ซึ่งดาวยูเรนัสเนี่ยเขาจะอยู่ในแถบกลุ่มดาวแกะ แล้วก็ดาวเนปจูนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอาละแต่เดี๋ยวค่อยไปเล่ากันในวันข้างหน้าแล้วกันนะ เอาล่ะเราไปดูรายละเอียดของดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์กันดีกว่า ไปชมกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดของปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ตรงข้ามดวงอาทิตย์นะหรือว่าใกล้โลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้กันนะครับ เราเริ่มจากดาวเสาร์ก่อนนะ ดาวเสาร์จะเกิดขึ้นก่อนในวันที่สอง สิงหาคมนะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีตามมาในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะ เดือนเดียวกัน สำหรับดาวเสาร์เนี่ย เอ่อ เป็นดาวสีเหลืองสว่าง เห็นได้ชัดทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อยเหมือนกันเนาะ มันเป็นกลุ่มดาวทางโซนใต้อะ มันก็เลยจะเห็นอยู่ใน เอ่อ ในช่วงฤดู เอ่อ ประมาณกลางปีแบบนี้นะครับ อ่า เป็นกลุ่มดาวที่ เอ่อ สังเกตนะ ช่วง ช่วงเดือนที่สังเกตเป็นเดือนสิงหาคม แต่ว่าดาว ดาวสองดวงนี้อยู่ในเขตกลุ่มดาวเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยมันตรงกันข้ามกันเองครับ อ่า โอเค กุมภาพันธ์ก็คือคนแบกหม้อน้ำที่กำลังขึ้นมา แล้วก็นี่คือแพะทะเลนะครับ เอาล่ะ เราไปดูดาวเสาร์กันดีกว่า ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ย วัตถุท้องฟ้านี้ก็คงมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลย สำหรับดาวเสาร์ นะครับ ก็จะมีจุดสังเกตในการดูก็คือจะเป็นอะไรบ้าง ก็จะมีวงแหวน แล้วก็มีแถบวงแหวน ให้ให้เราเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองจากกล้องโทรทัศน์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็อาจจะเห็นแค่ประมาณรูปนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่มากๆเนี่ย รูปนี้นี่คือต้องใช้กล้องแบบขนาดใหญ่เป็นสิบ สิบนิ้วเลยนะครับ ส่วนใหญ่ในในความเป็นจริงแล้วเราเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ แต่ถ้าเกิดไอ้ที่รูปที่เขาถ่ายถ่ายมาสวยๆเนี่ยเขาตัดรูปมาอย่างนี้นะครับ อ่ะสำหรับดาวเสาร์เนี่ยก็ ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่สวยอยู่เหมือนกันสำหรับดาวเสาร์ เพราะว่ามันเป็นดาวที่มีวงแหวนไง แต่ว่าดาวที่มองข้างนอกจะเห็นเป็นดาวแค่สีเหลืองๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ว่าพอใช้กล้องโทรทัศน์ดูเนี่ยก็จะชัดเจน เอ่อ ส่วนใหญ่คนก็จะรอดูวงแหวนดาวเสาร์ ดูรอดูแถบดำๆตรงนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นแถบวงแหวน ก็จะมีชื่อวงแหวน A B C อะไรต่างๆนะ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็จะมีบริวาร แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้มองเห็นเยอะขนาดนี้เนาะ เพราะมันมืดมาก ส่วนใหญ่เราจะอาจจะมองเห็นได้อย่างมากก็คือไททันนะครับ ดวงข้างซ้ายนี่ อันนี้นะครับ ซึ่งระดับความสว่างเขาประมาณ แปดเก้า เลย คือถ้าท้องฟ้าไม่ดีไม่เห็นนะครับ ครับ นี่ก็เป็นช่วงประมาณวันที่สองสิงหาคมเนาะ ดาวเสาร์ก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตำแหน่งดังรูปนะครับ เอาล่ะ แล้วก็เรามาดูแวะดูดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีก็จะอยู่นำหน้าไป เอ่อ วิธีการสังเกตว่าดวงไหนเป็นดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ง่ายมากๆเลย ดาวพฤหัสบดีสว่างกว่าดาวเสาร์ชัดเจนครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีจะสีเหลืองอมส้มสักนิดนึง แต่ดาวเสาร์ก็จะสีอมเหลืองนะครับ เอาล่ะ และทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะต้องให้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ ประมาณราวๆวันที่ยี่สิบนะ อ่า ขยับไปอีก วันที่ ยี่สิบ นะ ดาว ดาวพฤหัสบดีถึงจะมาอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์ ซึ่งมีดวงจันทร์มาใกล้ๆด้วยนะ ก็อย่าลืมรอชมอีกทีเป็นช่วงดวงจันทร์เกือบเต็มดวงเลยทีเดียว ดาวพฤหัสบดีเนี่ย มีอะไรให้ดูบ้าง พฤหัสบดีอย่างที่บอกเรามีเข็มขัดให้ดูแบบนี้นะครับ ก็เป็นแถบเข็มขัดแล้วก็ส่วนก้อนไอ้เท่าพายุบนดาวพฤหัสบดีนี้แล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วก็อย่าลืมดาวดาวดวงจันทร์บริวารสี่ดวงนะ ก็นี่เลยครับ ไอ โอ ยูโรปานะ กานิมีด แล้วก็คาลิสโตเนาะ จริงๆพอมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ ถ้าเกิด เอ่อ เรามองจาก กล้องสองตาเนี่ยพอจะมองเห็นได้นะสำหรับดาวบริวารเหล่านี้ แต่ว่าดวงเล็กแล้วก็ใกล้มากๆนะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครเห็นหรอกครับ เพราะว่าโดนแสงดาวพฤหัสบดีกลบนะ ส่วนใหญ่ต้องใช้กล้องอย่างน้อยกล้องสองตาขึ้นไปถึงจะพอเห็นได้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีก็ มามีตำแหน่งตรงนี้นะ ก็ เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะ แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยก็จะมาอยู่ใกล้ๆกับดาวเคราะห์คู่นี้ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะ ต่อกันอีกวัน ดวงจันทร์ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งเป็นดวงจันทร์เนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็นดวงจันทร์ที่ เกือบเพ็ญเต็มดวงเนาะ ประมาณขึ้น สิบสาม สิบสี่ ค่ำเลยทีเดียวนะครับ เอาละ อันนี้ก็ เร็วเราก็จะรีวิวเรื่องของตำแหน่ง ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์ให้ทุกๆท่านเห็นนะ เอาแล้วก็จะมีคนถามอีกว่าเอาแล้วถ้าเกิดดูดึกๆเนี่ยมันขึ้นกี่โมงตกกี่โมงเนาะ สำหรับช่วงประมาณราวๆเดือนสิงหาคมนะเขาจะขึ้นประมาณราวๆหนึ่งทุ่มนะ แต่ถ้าเป็นเดือนกรกฎาคมก็จะขึ้นประมาณสามทุ่ม ขึ้นไปสูงทางท้องฟ้าทิศใต้นะ เอาถ้าเป็นเดือนสิงหาคมแล้วกันก็จะเป็นช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็จะตกไปทางท้องฟ้าทิศตะวันตก แบบนี้นะครับ ช่วงประมาณราวๆตีสี่ ตีห้านะครับ ทางท้องฟ้าทิศตะวันตก ก็อย่าลืมรอชมปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์ ใกล้โลกแล้วกันนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปก็มีดาวเนปจูนแล้วก็ดาวยูเรนัสที่กำลังจะเป็นปรากฏการณ์ในเดือนต่อๆไปนะ ก็อย่าลืมรอชมกันแล้วกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ